FBI ตามติดมันมีเหตุผลทางกฎหมาย ในภาพยนตร์ Sicario จะเห็นว่าเคทเมอร์เซอร์ FBI สาวตัวเอกจะคอยติดตามอเลฮันโดกับแมทไปตลอดเรื่อง อีกทั้งแมทก็เป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ และอเลฮันโดก็เป็นแค่อดีตอัยการจากเม็กซิโกหืมทำงานข้ามเขตอำนาจกันได้ยังไงนะ สาเหตุทางกฎหมายที่แฝงไว้ในเรื่องนี้คือ ซี ไอ เอ เป็นหน่วยข่าวกรอง แต่ FBI หรือ Federal Bureau of Investigation ซึ่งแปลเป็นไทยว่าสำนักงานสอบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกา ถือเป็นหน่วยงานด้านข่าวกรองและความมั่นคงภายในของสหรัฐ และเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในระดับกลางของสหรัฐ อยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรม ซึ่งมีเขตอำนาจเหนือการละเมิดกฎหมายในกลุ่มอาชญากรรมกลางกว่า สองร้อย กลุ่ม เช่น การต่อต้านการก่อการร้าย การสืบสวนอาชญากรรม การต่อต้านการวินาศกรรม ดังนั้น การมี FBI เข้าไปร่วมงาน ซึ่งเป็นองค์กรที่มีเขตอำนาจทั่วประเทศ จึงทำให้การปฏิบัติการนั้นมีความชอบธรรม และยิ่งเป็นคดียาเสพติด ที่ถือเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในสหรัฐ การมี FBI ร่วมเดินทางไปด้วย จะทำให้เป็นพยานหรือผู้สังเกตการณ์ที่เป็นทางการต่อการปฏิบัติงาน แม้ว่าในเรื่องนั้นเคสจะถูกกีดกันก็ตาม แต่ว่าในภาพยนตร์ก็คือภาพยนตร์ หากเกิดขึ้นในสถานการณ์จริง เคทเลือกรายงานต่อผู้บังคับบัญชาว่าเธอไม่ได้มีบทบาทอะไรในปฏิบัติการนี้ FBI จะถูกมองว่าได้กระทำการละเลยหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยและสวัสดิภาพของเจ้าหน้าที่ และอาจจะถูกกล่าวหาว่าใช้อำนาจรัฐสมรู้ร่วมคิดกระทำการเหล่านั้น ถือเป็นการละเมิดอำนาจที่กฎหมายมอบให้ และอาจจะทำให้ภาพลักษณ์หน่วยสืบสวนกลางของสหรัฐต้องด่างพร้อยเลยก็เป็นได้